เว้าไป คันเฮาบ่ได้ครีเอเตอร์มือใหม่ติดตามเฮา ติดตามกัน ก็เฮาก็ไปนำกันนี่ล่ะเนาะ แม่นบ่เพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ จ้า ครีเอเตอร์นำกันนี่ล่ะเนาะ พี่น้อง สิบอกให้ฟังเด้อ คันเฮาบ่ติดตามกัน ผู้ใดสิมาติดตามเฮา แบ่งปันกัน เฮาก็บ่ได้ไปว่าแนวอื่นดอกเนาะ แบ่งปันความรู้ความคิดเห็นกัน มันบ่ผิดกฎดอกติ หรือจั่งใด ข้อยก็บ่รู้คือกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าได้ยินเขาเว้าว่า บางคนเว้าว่ากดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ จั่งซี้ก็ผิด บางคนก็ว่าบ่ผิด หมู่เจ้าสิให้ตู้ข่อยเชื่อผู้ใดเอา เชื่อกูรูใดดี หมู่เจ้าว่าบ่ กูรูที่ไหน เว้าจริง เว้าบ่จริง ก็จักว่าสิเชื่อไผเนาะ เพราะว่าเฮาก็เล่นมา เล่นมา ก็ผู้นั้นก็เว้าจั่งซั้น ผู้นี้ก็เว้าจั่งซี้ แม่นบ่พี่น้อง ยายออดลาวก็งงอยู่เด้เนาะ ติดตามอย่าติดตามนะ ให้ติดตามกลับนี่สิผิดอยู่ดอกแม่นบ่ บ่เคยเว้าจักเทื่อแนวซี้ ติดตามแล้วให้ติดตามกลับนะ อย่าเว้าเด้อพี่น้อง ความนี้แม่นอยู่ คันเดี๋ยวนี้ บัดนี้ยายออดลาวว่า คันเฮาเว้าไป คันแนวใดเป็นตาผิด เฮาก็บ่เว้าดอก คันเฮาบ่เผลอปาก ยายออดลาวเคยเว้าเผลอนะ หมู่ถามลาวก็เลยเว้า บัดทีนี้เพิ่นละบ่ให้ เพิ่นปิดกั้น ปิดกั้นที่ยายออนว่าเว้าผิด สิแม่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องการพนันพะหยัง เพิ่นก็บ่ให้เว้าดอก แต่ว่าเฮาก็เว้าแบบว่าเพื่อนถามจั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยเว้าไป มันพลั้งปากไป ขอโทษเด้อค่ะ ก็ว่าอยู่ดอก แล้วบัดนี้เพิ่นก็ปล่อยมา เพิ่นก็ดี ใจดี ใจดีเด้ AI เฮาก็ได้ แม่นบ่ คันเฮาสารภาพผิด เพิ่นก็ปล่อยเฮาอยู่ มื้อนั้นยายออนเพิ่นบอกว่า กักเวลา 14 วัน บาด มันอยู่อะไรมาขึ้นไลฟ์ <laughs> กัก 14 วัน ข้อยสิอยู่จั่งใด ก็ว่าซั่นล่ะเนาะ ข้อยบ่ได้เล่นเฟซ ข้อยบ่ได้ตอบหมู่ หมู่บ่เห็นข้อย ข้อยสิได้มีคอมเมนต์ตอบกันติ ก็เลยว่าเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยปล่อยมาอยู่ดอกว่า เพิ่นก็ใจดี ใจดี ขอบคุณเด้อค่ะ คุณพี่ AI ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างจ้า <laughs> ยายออนลางเทื่อลาวก็เว้าเผลอเว้าไปเนาะ หมู่ถามก็เลยเว้าไปเรื่องนั่นล่ะ เรื่องผิดนั่นล่ะ บัดทีนี้ก็เลยว่ามาขอโทษเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็เลยปล่อย